การทำงานของรัฐบาลไม่ว่าจะกี่ยุคสมัยก็มักจะมาควบคู่กับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนที่มีสิทธิแสดงความเห็นได้ตามรัฐธรรมนูญรวมไปถึงรัฐบาลปัจจุบันของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ก็มีดีกรีการวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนที่ดูจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆล่าสุดครูลูกกอล์ฟหรือคณาธิป สุนทรรัตน์ ครูสอนภาษาอังกฤษชื่อดัง ก็ได้ร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรัฐบาลปัจจุบันเช่นเดียวกันว่า นี่คือการวิงวอนขอร้องค่ะ แฮชแท็ก ความเห็นไม่ใช่ความจริง ลูกกอล์ฟเชื่อว่าคนที่ตามลูกกอล์ฟมีหลายฝ่าย วันนี้ลูกกอล์ฟจะมาวิงวอนขอร้องให้หยุดเชียร์รัฐบาลเหมือนแฟนคลับเชียร์ศิลปิน พวกเขาเข้ามาบริหารประเทศซึ่งเป็นหน้าที่อยู่แล้วที่ต้องดูแลคนทั้งประเทศ ไม่ได้เข้ามาเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับแฟนคลับ ทุกการบริหารที่ผิดพลาดส่งผลต่อคนไทยทั้งหมด ถ้ารัฐบาลบริหารงานผิดพลาดตรงไหนการช่วยกันพูดการช่วยกันวิจารณ์ทำได้นะ ถ้าใครได้ประโยชน์จากการบริหารของรัฐบาลชุดนี้แล้วคอยปกป้องตลอดยังพอเข้าใจนะ แต่คนมากมายที่ปกป้องรัฐบาลแบบไม่ลืมหูลืมตา ดันเป็นคนที่ได้ประโยชน์น้อยมากจากปัญหาเชิงโครงสร้างและระบบที่พัง ดังนั้นตั้งสติเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามและรับข้อมูลจากฝ่ายที่เห็นต่างบ้างน่าจะดี จะอยู่ฝ่ายไหนถ้าอยากให้ประเทศดีขึ้นในหลายๆมิติกดดันให้ถูกคน แฮชแท็ก ความเห็นไม่ใช่ความจริง ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ